นี่คือจอมยุทธเด้เบื้องหลังคนนั้นประทัมาดาเด้ตุ้มหมองไม้ขันแต่ละมือแต่ละเวทนี่ยโอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธเพลงมวยกินเนี่ยโอ้ได้ว่ามันทุกเท่นทุกทาเลยโดยเฉพาะทานุกาเลียนไอ้นุมบัดเมาจังสิโอ้ย่าต้องห่วงนล้วฝึกได้ไหม ยาชิยซีฮึอชิฮูชิชิชชูชิชิฮูอืมว่าเวไงซะเราบ้าดนางจีนกูเป็นเมียก็อยู่นั่บ่ได้แล้วบ้าแต่หนังจีนไรก็เลยเขาก็หนีนี่จากปานนั้นยังวอาน่าเขาปานพระเอกหนังจีนเออถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็เล้วแต่แม่นางก็แล้วกันข้าคงจะฝึก